สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับนิวในช่อง MS TV นะครับ แล้วเราวันนี้เรามา collab กับช่อง
มาสเตอร์นี่ไม่คุ้มครับผม
Master Anime คุงนั่นเอง โอเค เราสองคนนะคะ ก็วันนี้นะเราก็จะมาดูการ์ตูนเรื่อง
ดาบพิฆาตอสูรหรือคิเมสึโนะยาบะครับผม
ใช่แล้วเราก็จะลองมาสัมภาษณ์คนที่ดูด้วยว่าเขาดูแล้วมีเขามีความรู้สึกว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะทุกคนก็คือ เดี๋ยวเราเห็นหลายๆคนบอกว่าดูจบแล้วร้องไห้ ร้องไห้เห็นแค่คนหลายคนบอกว่า ดูจบแล้วคือร้องไห้กับดาบพิฆาตอสูรร้องไห้เลย
หายัง
แล้วเราเจอคนที่น่าจะดูดูดาบพิฆาตอสูรคนหนึ่งวะ ดูเขาใส่ชุด เอ้ย เอ้ยมีคอสเพลย์มาด้วยวะ
หาคอสเพลย์ไม่เป็น
ก็แบบเดี๋ยวก็เราเรามาลองดูดีกว่าว่า คือเราไปแล้วเราจะร้องไห้กับฉากกันหรือเปล่าอะไรมันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวมารอดูกัน เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดินดูรอบๆดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหมเออมีคนแบบว่าแต่งตัวมาอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้นะว่ามาดูหรือเปล่าน่าจะมาดูเลยเนาะแต่งตัวขนาดนี้
คนขับรถมาเหนื่อยๆไม่มีแรง
<laughs> โอเค ถ้างั้นเราก็ไปตัดไปตอนที่ว่าเราดูหนังกันเลยดีกว่า เพราะว่าเราเอาไปเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไปอะ นั่นแหละ ก็
ไม่ใช่เขาไม่ให้ถ่าย
เออเขาไม่ให้ถ่ายท่านถ้างั้นก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราออกมาแล้วแล้วเดี๋ยวจะเล่าความรู้สึกให้ ถ้าเกิดใครเกลียดการ spoil ก็ ในคลิปนี้ก็น่าจะมี spoil อยู่แหละใครใครเกลียดก็กดข้ามวิดีโอนี้แล้วไปดูวิดีโออื่นได้นะทุกคนสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวตัดภาพไปเลยดีกว่า ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่าดูการ์ตูนเรื่องนี้จบพี่ความรู้สึกของพี่เป็นยังไงบ้างคะ
คือรู้สึกว่าเรื่องในเรื่องนี้คือแบบสุดยอดมากครับ แล้วก็ ตอนจบก็ร้องไห้สุดๆเลยครับ
เออผมพูดยังไงดีอะ มันมันหนุกมากแล้วก็ แล้วก็สุดๆเรนโกคุก็ จิตใจของเรนโกคุต้องอยู่ในตัวเรา
จิตใจมากทำให้รู้สึกเหมือนครอบครัว อยากจะพูดแต่คือพูดไม่ได้แล้ว มันไม่ไหวอะก็แบบที่แรกก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่พอมาดูแล้วมันชอบแล้วว่าจะตามแล้วก็ตอนจบ
เอาล่ะทุกคนเราก็ดูจบแล้วสำหรับตัวของนิวเองนะนิวว่านิวร้องไห้นะทุกคน คือนิวร้องไห้มันคือจะมันจะมีอารมณ์ที่แบบบนตลกอ่ะแล้วก็แบบเศร้าด้วยอ่ะในคราวเดียวกันอ่ะคือ กลางๆเรื่องอ่ะมันจะตลกเว้ยทุกคนแล้วมันจะเริ่มเสียน้ำตาตอนแบบช่วงท้ายๆแล้วก็เริ่มจะจบอ่ะทุกคนก็ขอแนะนำการ์ตูนเรื่องนี้นะก็คือที่นิวดูเป็นนิวดูเป็นภาคไทยนะไม่ใช่ซับไทยนะทุกคนก็คือ นิวจะร้องไห้คือเห็นแล้วเสียน้ำตากับเรื่องนี้มากทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นิวด้วยนะ กับช่อง MS TV ส่วนวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณหลาย ๆ คนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูช่องนี้นะคะ ถ้างั้นครั้งนี้ก็บ๊ายบายครับ
คงถึงเวลาต้องพูดคำลาขอบคุณในทุกๆอย่าง แต่ยังมีอะไรสำคัญกว่าการที่เรามัวเศร้าซึม เพียงแค่ต้องการถ่ายทอดมันไปก่อนจะจางหาย ในวันนี้ที่ฉันนั้นยังรู้สึก สุขและทุกข์มันได้อยู่ทั้งที่คิดว่ามันจะเป็นเช่นนี้เหมือนเดิมเรื่อยไป ทั้งที่ฉันได้ว่าและฝันพรุ่งนี้ที่ดีที่มีเธอไว้ จะเรียกหาเธอเรื่อยไป เปรียบดังแสงภายในใจ มันยังร้อนไม่เคยจางไปอยู่ข้างในนี้ แม้ว่าทางที่เราได้เจอกันและกัน มันจะคอยแผดเผาให้เรารำร้องจับมือไว้และพาเธอก้าวไปสู่เส้นทางของวันพรุ่งนี้ เมื่อถึงวันที่รอฝันเป็นจริงได้แล้วตัวของฉันจะคอยคิดถึงเธอเสมอ น้ำตาที่มันไหลลงมาเพราะว่าอยากจะเข้มแข็ง ให้มันเป็น ของขวัญวันจากลา
จมลึกลงไปในความทรงจำถึงวันที่มีเธออยู่ อยากตะโกนดังๆให้สิ้นแรงบนโลกที่มืดมน ต่อให้เวลาจะล่วงเลยไปก็ยังไม่จางหายไม่เอาแล้วที่เรานั้นต้องเสียใครมันปวดร้าวจนเกินจะทน
หากตัวฉันนั้นเศร้าและซึมมัวเมาด้วยรอยน้ำตา อะไรที่ผ่านเข้ามาก็คงไม่ทำให้ใจปวดร้าว แต่เพราะเสียงของเธอ ความปรารถนาของเธอ ฉันได้สาบานว่าจะปกป้องมันไว้ด้วยวิญญาณ ว้าว เปล่งเสียงให้ดังขึ้นไปสุดฟ้าแล้วจะลอยลง เพียงสิ่งนี้ที่ยังมี ไม่อาจหาอะไรแทนโลกใบ นี้